สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ก็เจอผมอีกเหมือนเดิมกับเอกสายหมุนนะครับ ในเมื่อวานเนี่ยที่ผมทำคลิป ตัว 465 นะครับ เป็นกล่อง H1 เนี่ยบินขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันเนี้ย ผมจะมาบินให้เพื่อนดูอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ตอนช่วงที่ลงจอดอ่ะมันจะตัดไปนิดนึงเพราะว่าแบตของกล้องมันหมดนะครับ ผมไม่ได้ชาร์จกล้องไว้นะครับ แต่ว่าวันเนี้ย ผมเปลี่ยน canopy ให้ลูกค้าเป็นสีแดงนะครับ จากอันเดิมที่เป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากจะได้สีแดงเพิ่มอีกอันนึง ผมก็มองว่าของ Glass 450L อันเนี้ยมันใส่ด้วยกันได้นะครับ เป็นขนาดไซส์เดียวกันเลยนะฮะ ใส่ด้วยกันได้เป๊ะเลย นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้พอเป็นสีแดงเนี่ย ลูกค้าบอกว่ามันเห็นชัดดีนะฮะอ่ะไม่เป็นไรก็ เอาไปทั้งสองอันนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบิน แบบว่าเป็น ลงจอดเป็น auto ให้ดูแค่ฟังก์ชันเดียวก็พอนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมบินเป็นทั้งวงกลมเลข8หลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้บิน ให้ดูนะครับ เป็นแบบว่าลงจอดเป็นอัตโนมัติ แล้วก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอีกลำหนึ่งนะครับ เป็นของ 450L เป็นของลูกค้าซึ่งส่งมาให้ซ่อมนะครับ ก็จะมี blade นะครับที่เปลี่ยนให้นะครับ blade จะเป็นแบบคาร์บอนสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ main gear รูดนะครับ ที่ลงในคลิปที่แล้วที่แกะกล่องฮอลูกค้าไปนะครับ main gear รูดก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ spindle คดก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ spindle แต่ว่า speed ของตัวเนี้ย ก็พอได้อยู่นะ แต่คือพอเล่นได้ แต่มันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าตามกาลเวลาของมันนะครับ มันเริ่มเสื่อมแล้วแรงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้เดี๋ยวผมจะลองบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็มีบูมที่คดนะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ฟินตั้งนะครับ ตรงนี้ นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว แล้วก็แกน tail หางหลังนะครับ ที่มันคดก็เปลี่ยนให้แต่ตัว center hub ไม่ได้คดนะครับ ก็บินได้ปกตินะครับลำนี้ servo อะไรไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูลำนี้ก่อนนะครับ อันนี้ใช้แบตเป็น 3 เซลล์ 2002 นะครับ ในการขึ้นบิน เดี๋ยวผมจะเอาแบตมาใส่เลยนะฮะ วิทยุที่ผมใช้เป็นวิทยุของออนไลน์นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นของลูกค้า เดี๋ยวผมจะใส่แบตเลยนะฮะ แบตตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ผมก็พอมีแบตที่พอบินได้อยู่นะครับ เป็น 2002 3 เซลล์นะครับ แบบนี้ เปิดวิทยุนะครับ แล้วก็ตัดโฮนคาไว้นะครับ เดี๋ยวแจ็คเสียบ ใช้แจ็คแปลงนะครับ เพราะว่า แจ็คของลูกค้าที่ส่งมาเป็นแจ็คแดงนะครับเลยต้องใช้ แจ็คแปลงจากแป๊กแดงให้เป็นแป๊กเหลืองนะฮะ โอ้ย พูดผิด ก็ใส่ canopy ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวส่วนในเรื่องการเก็บพื้นฐาน basic ต่างๆเนี่ยยังมีต่อนะกดติดตามรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็น Goblin 700 แล้วนะฮะเป็นกล่อง Beast X นะครับ เดี๋ยวรอชม 3D ลูกค้าให้ผมบิน 3D ให้ดูนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้เห็นตัววิทยุด้วยนะครับ แล้วก็ฮอด้วยนะครับ เวลาที่ขึ้นทำการขึ้นบินนะครับ บินขึ้นมาแล้วนะครับ ขับ T-Rex 450L นะครับ นิ่งกริบเลยนะฮะ ผมเพิ่ม endpoint พีบวกเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็ทำเวลาให้เวลาที่เรายกฮอขึ้นมาก็จะได้ บินนิ่มเลยนะครับ บินเดินทางนะครับ อันนี้รอบอยู่ที่ 90 นะครับ รอบอยู่ที่ 90 แต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับพอได้นะฮะ ถ้าลูกค้า เอาไปบินเล่นบิน hop นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากก็บินไปก่อนได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้ speed แรงๆก็เปลี่ยนไปเลยก็ดีนะครับ เดี๋ยวก็ ถ้าลูกค้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็แจ้งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ว่าต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนมานะครับ หันไปทางขวานะครับ nose in เข้ามานะครับ หันไปทางซ้ายนะครับ nose in นะครับ basic นะครับหันไปทางขวานะครับ nose in นะครับหันไปทางซ้ายนะครับ hop อยู่กับที่นะครับ อันนี้กล่องจะ gyro จะเป็นกล่องของ Align ของมันโดยเฉพาะแล้วเป็น receive ในตัวนะครับ กับวิทยุตัวนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิทยุที่เราใช้เล่นฮอกันทั่วไปเนี่ย ก็จะมีเมนูอยู่ไม่กี่เมนูหรอกนะครับ ก็จะมี endpoint มี throttle curve มี pitch curve นะครับ มี dual rate นะครับ แล้วก็มี reverse นะครับ และการตั้งค่า swatch page นั่นแหละต้องเป็น H1 นะครับ ถ้าเป็นใช้กล่องแบบ gyro แบบว่า 6 แกนนะครับ ต้องเป็น H1 แต่ถ้าเป็น HR3 นะก็คือจะเป็นลักษณะของ Hall Flybar นะครับ โอเค ก็ผ่านไปนะครับกับ 450L บินได้ปกติแล้วนะครับ ลงจอดนะครับ ขาตะกี้แตะพื้นก็ตัดโฮนได้เลยนะครับ ครับต่อมาเดี๋ยวเรามาชม 450L ไม่ใช่ 450L โทษทีนะ ของ 465 นะครับ ของ Devil โดยใช้วิทยุ Radio Link ตัวนี้นะครับ วิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะบอกอีกรอบนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่เป็น canopy สีแดงแล้วกัน เดี๋ยวเสียบแบตก่อนนะฮะ เปิดวิทยุนะครับ แล้วก็สับสวิตช์ทุกตัวขึ้นไปให้หมดนะครับ สับขึ้นไปให้หมดเลยนะครับ แต่ตอนที่เราเสียบแบตฮอลำนี้เราต้องไปเสียบที่มันโล่งๆหน่อยนะฮะ ประมาณตรงนี้นะครับ ก็เสียบแบตเลยครับ เสียบแบตเลย หลังจากที่เสียบแบตแล้วนะครับ เราก็รอให้มันเซ็ตตัวนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ ที่ตัวกล่อง พอขึ้นไฟสีน้ำเงินที่ตัวกล่องแล้วนะครับ ก็ใส่ canopy ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวางไกลๆหน่อยดีกว่า นะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็ สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามาตรงกลางนะครับ แล้วก็รอดูสถานะที่กล่องมันจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวนะครับ ตอนนี้มันขึ้นเป็นสีส้มกระพริบอยู่นะครับ รอให้มันเป็นสีเขียวนะครับ แล้วเราก็ทำการบินได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เขียวแล้วนะครับพอเขียวแล้วเนี่ย ก็แหกสติ๊กแบบนี้นะครับ เขียวก็กระพริบนะครับพอกระพริบแล้วสับสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ให้สุดนะครับแล้วมันก็จะเริ่มหมุนนะครับ ก็ค่อยๆเร่งขึ้นมานะครับค่อยๆเร่งขึ้นมา ครับขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ปล่อยวิทยุได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พอเป็นสีแดงแล้วก็เริ่มเห็นชัดมากขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะบินไปไกลๆนะครับ เดินหน้านะครับเดินหน้า ปล่อยนะครับก็อยู่กับที่นะครับขวา ปล่อยก็อยู่กับที่นะครับ มาทางซ้ายบ้างนะครับ ปล่อย อยู่กับที่นะครับ หมุนหางนะครับ อยู่กับที่ปล่อยวิทยุเพื่อก็อยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวผมไปบินไกลๆนะครับบินไปไกลๆ ตอนนี้จะให้มันลงจอดเองนะครับเดี๋ยวผมทำแค่นี้นะครับ สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวมันลงมาจอดเองนะครับผมวางวิทยุเลยนะฮะ เนี่ยครับวิทยุผมวางไว้ตรงนี้นะครับไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวลงมาจอดเองมันก็จะตัดเป็นอัตโนมัตินะครับก็จะปิดรอบ พอเป็นคาโนปีสีแดงแล้วก็เห็นชัดมากขึ้นนะครับ ลงจอดเป็นอัตโนมัตินะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ลงจอดแล้วนะครับ สถานะที่ตัวกล่อง H1 เนี่ยจะขึ้นเป็นไฟสีชมพูนะครับเราก็ทำการ ถอดคาโนปี้ออกแล้วก็ดึงแบตออกเลยนะครับ พอดึงแบตออกแล้วนะครับ วิทยุถึงจะปิดได้นะครับ อย่าเพิ่งปิดวิทยุก่อนแล้วค่อย เอาฮอถอดฮอนะฮะถอดแบตที่ฮอเราต้องถอดแบตที่ฮอก่อนแล้วก็ค่อยปิดวิทยุนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ ก็จบไปนะครับกับการรีวิวตัว 450L นะครับ Align ของลูกค้านะครับที่ส่งมาซ่อมนะครับ ก็บินได้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ลูกค้าตัดสินใจว่าจะเอา speed ตัวใหม่ไหม ถ้าไม่เอาก็ส่งไปแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับลำนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บสายไฟ เก็บงานเก็บอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ canopy ก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสีเขียวของมันอีกตัวหนึ่ง ก็ จบกันไปนะครับกับการรีวิวฮอลูกค้านะครับ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังฝึก 3D อยู่นะครับ กดติดตามรอไว้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเข้าในโหมดต่อไปเนี่ย ก็คือจะเข้าในโหมดการเด้ง4ทิศ นะครับ อาจจะเป็นคลิปก่อนคลิปหลังของ Goblin 700 นะครับ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นของ Goblin 700 ละ เดี๋ยวชุดไฟมาพร้อมแล้ว วิทยุมาพร้อมแล้ว วิทยุจะเป็น 12K Futaba นะครับ ส่วนชุดไฟก็ speed 200 แอมป์ มอเตอร์ Scorpion นะครับ900 กว่า kV มั้ง แล้วก็ servo ยกพี่ servo กันหาง แล้วก็ที่สำคัญก็คือก็จะเป็นกล่อง Beast X นะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาเอา Goblin 700 มาหงายท้องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ถ้าใครที่อยากจะดูก็กดติดตามรอไว้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Goblin 700 นะครับ สวัสดีครับ